เป็นไงบ้างครับนี่ใส่แมสไหมลูก <laughs> โยกเยกหน่อยนะลูก มันไหม สนุกไหม ให้เลือกมีเลือกให้ด้วยลิ้นน้ำลายไหลแล้วช้าง ตอนนี้ลิ้นอยู่ไหนครับ
อยุธยา
อยุธยาปางช้างอะไรครับ
วังช้างครับ
อยู่ที่วังช้างไหนช้างครับช่วยช้างหน่อยไหนชี้ช้างช้างหน่อย นะครับช้าง โอ้ช้างอยู่ในนั้นแล้วฮะ นี่ นี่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  นี่เขาใช้ถ่ายละครกันนะ นี่การกล้วย เราจะขี่ช้างจับก้านกล้วย
อ้าว เขาเขา ช้างต่อสู้กันตอนไหนอ่ะ
นี่ยุทธหัตถีเหมือนที่ก้านกล้วยต่อสู้ไง ดินเคยดูไหม ดินเคยดูก้านกล้วยไหม
คนจริงหรือคนปลอมมาเป็นคนจริงหรือ
คนจริงลูกเดี๋ยวไปขึ้นก่อน คนจริงครับ อันนี้อาหารเต็มเลยนี่อาหารนี่ อ๋อเขาเตรียมอาหารไว้เลย อาหารเยอะเลยลูก ใช่ไหม นี่ ให้อาหารช้างไหมก่อนไหม
จ้าอาหารน้องช้างเชิญเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้เป็นตะกร้านะฮะตะกร้าละห้าสิบบาท
เออคนรักสองสองคน
เอากี่อันเอาสองอันก็ได้ป่ะชิมกันเลย อ่าน้องนิ้นไปไหนเอาไปให้น้าปลายไป ไปถูกแล้วลูกเดินไปเลยครับ
แป๊บนึง
ถือเลย
เดี๋ยวทำให้
นี่นะครับอ๋อวัดส่วนสูง อ๋อไม่ถึงร้อยสิบไม่ถึงร้อยสิบไปเลย เดี๋ยวค่อยมาใหม่ดูช้างก่อนเร็ว
เร็ว
ช้าง นี่ช้างเต็มเลยดิน ช้างรอกินอาหารอ่ะ นี่ครับช้างรอเต็มเลย โอ้ มาดีนะถืออ่าให้น้าปลายถือให้อ่ะ ไปดีให้อาหารช้างเลย อ่าดีให้ช้างอ่า จับเลยลูกไม่เป็นไรจับไปเลยอ่ะ
ให้ของขวางมันจะกินของขวางไหมอ่ะ ให้ของขวาง
อุ่นให้เปล่าน้องอุ่นให้เปล่า ให้ไหม
ไออุ่นบอกว่ายังไม่ตื่นเลย
ให้ไหมลูก นี่หูงาสวยมากดินงายาวมากตัวเนี้ย เนี่ยดินตัวนี้งาเนี่ยดิน อ๋อ ตัวใหญ่เนี่ยดินเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เนี่ยไอดิน ให้เลือกมีเลือกให้ด้วยดินน้ำลายไหลแล้วช้างน้ำลายไหลแล้ว
หมดแล้วบ๊ายบายหมดแล้ว
หมดแล้วจับจับจับนี่ครับได้บัตรขึ้นช้างมาแล้วบัตรขึ้นช้าง มาอย่าวางหล่นของไอดินครับอันนี้ของไอดินสีชมพูไปเลยลูก
เนี่ยอันนี้อยาก
อันนี้สีแดงพ่อถือให้ก็ได้ปะมาเลยไปเลยนำไปเลยขึ้นช้าง เร็วมันขึ้นช้าง เร็วขึ้นไปเลยไปดิ ไปเลย เอาเร็ว ดินไปกับพ่อ ไอดินไปกับพ่อดิ นะครับยายขึ้นกับยายกับตาขึ้นไปแล้วนะไอดิน ไอดินยืนมองดินพร้อมไหมครับ
กำไรเพชรดอกสโหน
ไอดินจะไปเครียดลูกเหมือนไอ้ เหมือนไอ้เหมือน เหมือนไอ้ดินได้ขึ้นก้านกล้วยอะลูกขึ้นก้านกล้วย มีกลัวนิดนึง ไปกับพ่อไปกับพ่อเดี๋ยวไปกับพ่อนี่น้องดินอยู่บนหลังช้างนะฮะ อันหนึ่งสองสาม เอาเลยเลยก็ได้ครับ น้องดินเป็นไงบ้างครับอยู่บนหลังช้าง
สนุก
สนุกไหมครับ โอ้ ไอ้โอ้ยเป็นไงบ้างลูก โอ้น้องดินได้อยู่บนหลังช้าง เหมือนอยู่ก้านกล้วยไหมลูก กำลังนะฮะอันนี้ให้กลับแล้วนะครับ นี่บรรยากาศ เป็นไงบ้างครับนี่ใส่แมสไหมลูก <laughs> โยกเยกหน่อยนะลูก มันไหม สนุกไหมครับ ดินชอบไหมแล้วเกมแรกบอกว่ากลัว <laughs> ตัวนี้ชอบเดินข้างในตัวเราขึ้นเนี่ย ใช่ไหมลูก
ทำไม
ไม่รู้อ่ะหนุนตากับยายเดินไปแล้ว กลัวอะไรกันแล้วสอง มันโยกเยกมากเลยอะลูก หรือสนุกไหม อันนี้มันทำหน้าเครียดอะลูก ฮะ นี่ฮะบรรยากาศ ชมนะฮะวัด มาเป็นยายกับตานะฮะน้องไอดินอยู่นี่ครับน้องไอดินบ๊ายบายหน่อยลูก เน้นบ๊ายบายทางนี้นี่ลูกนี่พ่อนี่บ๊ายบาย นี่ฮะ ช้างฮะ เปิดมาเปิดประสบการณ์มาเปิดประสบการณ์กันได้นะครับที่ วังช้างอยุธยานะฮะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยนะฮะเด็กห้าสิบบาทครับ นั่งเจ็ดนาทีถึงสิบนาทีครับก็เปิดมาเปิดประสบการณ์กันได้ครับนี่กำลังจะถึงแล้วนะฮะ นี่นะฮะถึงทางขึ้นแล้วนะฮะที่เราขึ้นจะลงแล้วนะฮะ ให้ตากับยายลงก่อนนะฮะ นี่หนึ่งช้างนะฮะข้างหลังช้างนะฮะ อ่าเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
เหนื่อยมาก
สนุกไหมครับอุ่น แม่ตายกลัว หัวเราะกันอยู่สองคน นี่เป็นไงครับสนุกไหมครับ อันนี้สนุก อ่าตาอุ้มหน่อยครับ ยายอุ้มหน่อย สนุกไหมลูก บอกก่อนเป็นไงบ้างครับ สนุกนะครับ อ๋ออันนี้ครับกำลังเข้าไปของฝาก ใช่ไหมครับ ครับ โซนของฝากนะฮะอันนี้ได้อะไรมาครับเมื่อกี้น้องไอดินได้อะไรมาครับ โชว์หน่อยครับลูกโชว์หน่อยน้องไอดินโชว์หน่อยลูก โอ้ ไปแล้วไปออกลูก ไปทางงู้น
เข้ามาในนี้ทำไม
อะไรนะครับ ก็ทางออกครับเดินมาชมของฝากรอบๆของฝาก ไป ดินทำท่ายังไงครับขี่ช้างมาเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมสุดยอดไหมครับ <laughs> ไปนะดินไอดินไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย